โอ้สอนไปถือก็ดีครับแปรจับบ่ท่าน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออ ปูครับตัวนี้ตัวแม่ โอ้ตัวแม่เลยอับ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  สองแต้มครับกบ
สองตัวเลยค่ะ
สองตัวครับ
อืม
มกมกออม ข้าวสารครับ ไม่เป็นข้าวสารธรรมดา ข้าวสารเสก
<laughs> เสกไปใส่ เสกไปใส่
ครับมื้อนี้สิมา สอนหวก คืออยากหวกครับ นี่คู่มือ นี่ก็คือสวังแป้วสวิงนะครับอันนี้กะข้างกะคูนะครับ
เศร้า
ไปครับ
<laughs> มุกห้ามุกสิบค่ะ
เอาสิบ นี่ครับพี่น้อง
ได้ไหม
นี่หวกกบ นี่ อันนี้ล่องเบิ้งซื้อครับ อันนี้สิเป็นหวกกบนะครับมีขาแล้ว ไปไป
ได้ไหม
ปูครับ ปูหวกกบ
โอ้
กุ้ง สะสมไปครับ กระปู กระปู ปูเดี๋ยวต้องเอากล้าม นี่ข้อนี้หมวกหน่อย
อืม เอายางขาดแล้ว
กบครับ อีแอเขียดอีแอ กุ้ง เฮ้ยจะได้กินหมวกบ่บุญมานี่ โอ้ โอ้พี่น้อง บ่ได้หยังเลยครับที่ว่าเมื่อยตื่นเต้น เออปู สิ่งที่เราได้นะครับ
ได้อะไร
ปู
อู้ปูตัวใหญ่
หัวกบ
อืม หัวกบ
อืมนี่ แมงข้าวสาร นี่คือแมงข้าวสารนะครับ พี่น้อง ข้าวสารครับ เพราะแมงข้าวสารธรรมดา ข้าวสารเสก
<laughs> เสกไปใส่ เสกไปใส่
มีหัวกบ หัวเขียดที่แอะ
เออ
เขียดที่แอะ ปู หัวเขียดที่โม
อ้าว อู้กบ กบตัวใหญ่
กบครับ
อืม
โอ้ หัวตาได้หัวตาซื้อมาแต่ตลาดตรงนึงครับ
<laughs>
<laughs> โอ้สอนไปถือก็ดีครับแปรจับบ่ท่าน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออ อีกแล้วครับ ว้าตัวที่สอง คู่ครับตัวนี้ตัวแม่ โอ้ตัวไงเลยอับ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  สองแต้มครับครบ
สองตัวเลยค่ะ
สองตัวครับ
อืม
มกมกอม